เออนี่นั่งดูนี่เนี่ยว่า
เปียกเลยเนี่ย
กินใกล้ด้วย ไอ้เป็ดเป็ด
เป๊ะ ยกน้ำหน้าดิ
ยกยกนะยกขาก็ดี ข้าวอยู่ในน้
เนี่ย
เก่งไม่เปียกแล้ว
ได้ตกเกี้ยง ยาวเกี้ยวนั่น
ทำได้เราจะไปตักอันนี้ออกเนี่ย
กระไดไม่ลง
โดด
ถ้ามาโห่กระไดไม่ลงนะ
โอ้พี่นี่หนูหากุ้งกินมาสองสามกระมังแล้วนะเนี่ย
กระไดไม่ ต่อก็ยออยู่พยายามหนูลง
สวิงเนี่ยซื้อมาเจ็ดสิบบาทเนี่ย
แต่กูมาโห่ใครกระไดไม่ลง
ดูการทำป่าของนายเขียวอุปลักษณ์กลิน
ไก่ตามน้ำไปแล้วเหรอ
อืม
หืม
เดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง
พักเหนื่อย
เงาะป่าทำ
ปลา
เขาทำกันมานานแล้วแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเพิ่ง
ปลา
มันต้องตีน้ำ
ทำ
เงาะเงาะป่าเงาะป่าทำปลา
ซึ่งงบปลา
ต้นพูดเลยมาทำพูด
เออได้
หน้าหน้าหน้าตาก็ดีความสามารถความรู้ก็เยอะ
อร่อย เออ
น้อง
เอาตัวไม่รอดเลย อยากจะด่าเขาอย่างนั้น
เอ้ย เอ้ยเอ้ยพูดเพื่อนไม่ได้พูดนะ
พี่พัชรี
พูดเองนะ
พูดเองนะ
วิธีทำปลา
ซาไก
ทำปลาสลิด ทำ
อ่า
สาไก
ปลา
น้องสาบ
สาไก
กระดี
ได้เลยค่ะ
โดยซาไก
เออน้องสาบ
หมู่บ้านฉาก
อะไร
หมู่บ้านสาไก
น้องสาบ จะไปพูด
สวัสดีค่ะ วิธีทำปลาพี่พัชรี
เล็บ เนี่ยต่อไปก็มีกล้องคน
ทำปลากระดี
อ้าว
โดยไม่ต้องขอดเกล็ด
เปิ้ลกับลูกต้นตื่น
เฮ้ย
ก็เจ๊ก็
ก็
ใช้ฝา
นั่น
รู้แล้วนี่เออไปดูนู้นแล้วไปดูนี่ด้วย
หอย ฝาหอยซาว นี่ค่ะ
เด้อ
เออหมดแล้ว
นี่ค่ะเนี่ยหมดเลยใช่ไหมคะ
เกลี้ยงแหละ
นี่ค่ะเนี่ยเกลี้ยงเลยค่ะ
ใช่ป่ะ
ไหนไหนดูคนทำหน่อยสิ โอ้โหนี่นี่
ซาไกซาไก
โอ้
ซาไกนะคะ
แล้ว
เอาเอาโชว์ก่อนซาไกโชว์ก่อน
ไอ้ขวาคุ
นี่นี่ซาไกอะไรไม่เลยค่ะอะไรเลย
เนี่ยครับ
นี่ซาไกนี่ลูกสาวซาไกนะคะ นี่ น่ารักน่ารักน่ารัก
แฟนสากายด้วย สากายด้วย
โอ้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ย
อ่าสีพายดูนี่ดูวิธี
เฮ้ยเออแล้ว
โอ้ฮอตฮอต
เอาเปลือกหอยนะคะ
มาดูมาดู
ขอดเกล็ดปลากระดีค่ะ นี่นะคะนี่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 ดูสิคะนี่
พูด ไปบอกว่าเออ
นี่ค่ะ
จะคุยป่าหม้อยังรุด
ปลาหมอยังหลุดเลยค่ะ
โอ้ยอดเพื่อนสุดยอดสุดยอดนี่ดูนี่
นี่เลยค่ะ อ่าอ่า
ดูนี่ไม่ต้อง
ดูนี่
เอาสิเอาเอาเอากระดีหน่อยกระดีนี่
ดูนี่ นี่นี่ก็มีถ่ายทอดสดนี่ก็มี
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
นี่ก็มี
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อย่าดีในเกียง
แน่
เออโอ้
ข้าวด้วย
คาราบาวด้วยนะ
นี่นี่พวกขี้เมานี่พวกขี้เมา
ข้าวยังยวก
หาขาวยังยวกเลย
น่าโชว์โชว์ยวกเนี่ย
โอ้โหแล้วคนทำล่ะ
อ่า ฮะ
คนทำล่ะ
อ๋อนี่ขี้แทน
อ๋อสีแทน อ่านี่เห็นไหมคะ
โอ้รู้ประมาณ
เนี่ยกัน
เอาให้กำลังใจหน่อยอะ
อืม ลูกสาวนั่งให้กำลัง
นี่นี่ลาวนี่ลาว
ใจนะคะ
ลาวลาวลาว
ลาว
ลาวลาวส้มลาวส้ม
อันนี้นี่นี่เอ่อนี่นี่ใครเลยเนี่ย
เพื่อน
อ๋อเพื่อนเพื่อนคนนี้เพื่อน นี่นะคะ
เพื่อนฉีดน้ำ
อืม
นี่สวิ่งพาด
เอ๊ะ
เขาอิงภาพ
สวิ่งเทพ
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาได้แล้วได้ได้ชุดหนึ่งเหรอ
เออเสียดายเลี้ยง
ก็ทำกันมานานแล้ว
นี่นะคะปลานี่ค่ะ
ไม่ไม่ได้ใช้ห้อยใช้
ปลากระดี
อ้าวเสร็จ
ผ้าพวกนี้
นี่ค่ะ
อ่าเสร็จเทนี้เทนี้อ่ะเท
แต่ผมเนื้อมันช้ำ
อ่า
นี้อ่ะเกล็ดไม่มีเลยนะคะเออ
แบบที่เกี่ยวว่าเนื้อแท้มันช้ำไม่เหมือนห้อย
อ๋อเรื่องเก็บป้าห้อยแล้วไว้วันนี้แหละ
นิกกี้ วิธีทำปลา
เอาคัดออกเลย
พ่อก็เทเลยเดี๋ยวไว้ก่อนนะ
เทได้ไงได้ยังแกขัดห้อยมันก็นะ
เอาแล้วหอยออกเอง
ก็เอานี้แน่หยิบปลาใส่ออกแค่นั้นแหละจบ
อ่า อ่า
คุณจะเอาอะไรล่ะ
อืมอืมอืม
นี่พูดจะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
น้องน้องเขี้ยว
ใช่เนี่ยก็ใช่เขาไปส่งอันนี้เลย
น้องเขี้ยว
ไม่
อ่า
ถามว่ามาขายเมื่อไหร่
นี่
น้องเขี้ยว
พอข้ามไป
มาสุพรรณ
เออยังพูด
มานี่แหละ
มาศรีประจัน
พูดพอใช้ได้
พอเขาออกไปแกก็มา
นิกกี้
เนี่ยดูนี่สลิดยังเคียงใช่ไหม
อะไรนะ
เฮ้ยเกี้ยง
นี่
นี่นี่
บ้องเหรอ
ปลาสลิด
นี่เห็นไหมคะ
ข้าวเนื้อข้าวตัว
ไม่ต้องขอดเกล็ดเลยนิกกี้
อืม ปลาก็ไม่ช้ำ
เนี่ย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 
โปรโมทตัวเอง
ไม่ได้หรอก เขามีก็แล้วมีความรู้แต่เราตัวไม่รอดเหรอ
เฮ้ย
มึงจะด่ากูอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนรอดเพื่อนรอดรอดรอดสุดยอดแล้ว
โอ้ยเหนือหนังหนัง
กูบอกแล้วบางทีกูบอกนั่งกินแล้วกูครอบเปลือกห้อยแข็งเขาบอกกูหนึ่งก็หมูว่ากูไปทอดเจ็ดป่า
เออ
อ๋อ ก็ว่าเมื่อเช้าว่าจะถามว่าเอาเอาเปลือกหอยแครงไว้ทำอะไร
แต่กูไม่เคยเห็นนะ
อืม
เขี้ยวพูดมานานแต่ไม่เคยเห็นเพิ่งจะทำให้เห็นวันนี้
เออ เฮ้ยเกี้ยงจริงเกี้ยงบ้องเนี่ย
อย่าดูถูกอย่าดูถูกอืม
เฮ้ยคอด เฮ้ยคอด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 น้ำแดงคอด
ตอนก้อนหน้าปลาห้างน้ำในบ่อสามเยอะอะตะลีทอดทีน่ะเป็นในนั้นเลย
มาไล่
เอาถ้า
ทอด
เฮ้ย
เกิดแก
เนี่ยนะคะ
ถ้าแกไปนั่งคุยคู่เนี่ยแกเสร็จไหมเนี่ย
ไม่เสร็จ
เฮ้ยเรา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 มีได้ป่ะเพื่อน
เออ ฮะ
ต้มชายสักตัวนี้ไปขยาวขยาวเกล็ดรุ่นป่าวะ
อ๋ออ๋ออันนั้นเหรอ
ต้มชายจูเนียร์
คงจะลอกว่ะ
แล้วตอนนี้ใครจะเป็นคนและไอ้ตัดคอนี่ทำยังไงไอ้ตัดคอปลาเนี่ย
อ่ะ ก็เมียบอกว่าจะตัดคอไง
เอาต้มชาย
อ๋อ
อ่าเมียบอกแล้วไงบอกว่าจะ
เออ
ไปตรงนู้น
ตัดคอเอง
นี่นะค
แล้วก็เอานี้
เออให้
ะ
ใส่แล้วก็จับขยาวขยาวจะรุดไหม
เราทอดเกล็ด เราก็ทอดให้
อืม
อะไรรุด
อ่ะ
ถ่ายกินหมด
เนี่ย
เฮ้ยนี่วันนั้น
อ่ะ
นึกว่าไปหากินให้ได้กิน
ผมขึ้นรถไป ไปไปวัดตาลมา
ฝากินน้ำ
ที่กลับมาเดินข้ามรองเท้า
แต่ห้าพี่หนาม
ไอ้ตัวต้องให้เนี้ย
เนี่ย
นึกไงวิ่งข้ามปุ๊บเหยียบปั๊บ
เอาแล้วตาสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยปลากระดีก่อนดิปลาอะไรปลาอะไรก่อน
เดี๋ยวทำทอดมัน
เหยียบ
ดิแกอย่าปลาใหญ่เข้ามาดิก่อนดิเดี๋ยวกันเออมันจะตีได้ไง
อืม
เราต้องผัดปลา
อ่า
เราต้องดูจังว่าเออ
อืม
ฟังน้องกันเลย เรา
เห็นไหมอืม ใช้เวลาสักสองนาทีได้
เอาเสร็จพอแค่นั้นแหละ
หมดแล้วพ่อเอานิดเดียวก็หมดแล้ว
เอายัง
นี่
มันต้องทำแค่ปริมาณ
ก็นี่แค่เนี่ยสองอันเนี่ย
เออเดี๋ยวมันก็รู้ป่ามันยังอยู่ป่ะล่ะ
ก็ไม่มีแล้วหรือปลาดุก
ไม่มีไงปลาช้อนมีป่ะล่ะ นั่นไม่ใช่ปลาหางนะ
อืม
เป็นไร
อนุทัยไป
ไม้แล้วก็จะมีโดนพวกด่ากูพวกจะไป
มันป่า ไม่ใช่
มันเยอะไปเหรอ
เราก็ต้องทำห้อยเปลือกห้อยมันน้อยเราก็ต้องทำปริมาณ
ก็ได้ยินว่าเพื่อนอยู่จะเสร็จนะ
ถ้าเปลือกห้อยเป็นกิโลกิโล
งั้นพ่อเอาปลาออกมาอีกหน่อยได้ปะล่ะ
เริ่มจุดแล้วเมื่อคืนต้องจุดนี้นะ
อะไร
ทำไมทำไม
มันขึ้นอยู่กับจำนวนห้อย
ก็ใช่เรา
ทำไม
เร็วอยากจะตัดออกเลย
บ้า
ออกเลยขาดนะ
คนเยอะ
คนเดียว
ไม่ได้มันรำคาญ
กูตีข้า
ได้ ผมเลยกลับบ้านเลย
คือ
พัก
ระวังมือระวังมือ
ฟ้าไปเอาอันมีดมาให้ยายไปมีดในครัวไป
ไว้เลี้ยงน้องมึงตีบ้านอยู่
ที่จริงมันได้
ไปไปเอาหยิบมีดมาเร็วๆพ่อ
เป็นทุ่งแล้วแหละ
ฝาไม่ดูหรอกไอ้ไอ้ไอ้เจี๊ยบเข้าไปยิบมีดให้หน่อย
มันรู้ นั่นแหละอันไหนเออนี่เนี่ยมีดอยู่ข้างตีนนี่อ่ะ
โอ้โหมันน่าฟัน
เออ เออมันจะเฉือนขาพ่อนะ
ระวังระวังระวัง เออ
อืมเขาไม่ใช่ว่าถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
อืมอืม
ทำไมอ่ะ
มันคาดละ
มันคาด เล็ก
อ่ะตอนนี้
กูไม่เจ็บตัวหรอกเล็กตีข้าวป๊อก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 เนี่ย
เออไม่ต้องยายได้แล้ว
อ่ะ เอาแล้วแล้วแล้วคนดูถ่ายทอดสดเบื่อแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะทำสักที
อ่ะอ่ะเขย่าเขย่า
พุทธนาก็ยุงมาแล้ว
ยุงมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เกี่ยวกับไอ้นั้นเลยผมเสร็จก่อนยุงกัดด้วย
ไม่ ยิ่งมาตัดอันสุดท้ายเพื่อ
อืม
อืม
ไม่มันเจ็บขาแล้วไงตีปักปักปัก
มันคาด
อ่ะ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 
อันสุดท้าย
อ่ะเขย่าเขย่าเขย่า
มันคาดเลย
อืมใช้อย่างเงี้ยมึงโอ้โหเขย่าแป๊บเดียว
เออน่ะ
อืม
เอาเปลือกหอยนะคะฝาเบียร์ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะขอดเกล็ดปลา
เออยังไง
ปลาที่มีเกล็ดนะคะ
ส้ม
ห้ามตัวใหญ่นะตัวพอประมาณถ้าตัวใหญ่คงไม่ได้นะ
มันส้มส้มตายมันต้องฟรีเลย
หัวบังหัวบัง
กินได้ไตแหละ
ตายมันส้ม
เอาเรวๆนี่นะคะนี่นี่นี่ขอดเกล็ด
อ่ะเขย็่า
ขอดหมดเลยค่ะ
เป็นก็มีเลย มีมาแล้วก็ง่าย นี่ นี่คือแค่ มีชาด้วยมีชาด้วย